ต้องนอนเสียใจ ก่อนเธอทั้งนั้น
เหนื่อยนะ
สมองอยากเกลียดเธอเหมือนกัน แต่ใจยังรักไม่ยอม
พี่จะเหนื่อยนะพี่ไม่ต้อง
ไปไหนเลย
อืม
เหนื่อยเลย
เหนื่อยนะ
เหนื่อยก็ทำอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะเหนื่อย
ฮะ
เดี๋ยวพี่จะเหนื่อย แล้วก็จับเองอ้วน อย่านะ เออ
อะไร
ก็จับเอง
เนี่ย
สุดท้ายก็ยอมให้เธอหลอก อยู่ดี
โอ้โห
ไม่จำสักทีว่าเธอคนนี้แหละที่ทำฉัน
อะไร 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 ไหนอัดอะไร
ร้องไห้ฟูมฟายต้องนอน
อ๋อ
ปิดเลยคิดดูแบบคิดดูแบบพูดอะไร
เสียใจ กอดเธอทั้งนั้นที่ทำฉั
ไม่ได้ยินเหรอได้ยินเสียงเพลง
น
พูดไปก่อน แล้วก็ต้องให้ยกให้ก่อนแบบ
สุดท้ายก็ยอมให้เธอหลอก
เออ แล้ว
อยู่ดี
ก็ทาข้าวไปเรื่อย
ถ้าเธอแบบนะก็เธอจะ
ไม่จำสักที
ๆเนี่ยมาก็เห็นหน้าตา
ว่าเธอคนนี้แหละที่ทิ้ง
เดี๋ยวโทรศัพท์เดี๋ยว จะใส่ขนม
ฉันร้องไห้ฟูมฟายต้องนอนเสียใจ
อันนี้ฟังนี่เหรอ นี่เหรอ
กอดเธอ
เออไว้
ทั้งนั้
ไว้สดมาเลย
น สมองอยากเกลียดเธอเหมือนกัน
ทำไมพี่ชอบอัดวิดีโอวะอ้วน
แต่ใจยังรักไม่ยอม
ชอบดูเวลาเหงาเนี่ยไม่ดู
เปลี่ยนไปไหน
ทำเหมือนเมียจะจากกัน
เล ย สมองอยากเกลียดเธอเหมือนกัน แต่ใจยังรักไม่ยอมเกลียดเธอเลย
สรุป
เสื้อ
ซื้ออะไร
เนี่ย
ไม่เคยรู้ตังค์
ไว้ใจยากพี่อะคิดดู
ฮะ
แค่อัดวิดีโอเนี่ยขโมยอัดเลยไว้ใจยากจะทำตัวแบบ
ใครที่กินคอลลาเจนอยู่ต้องไม่พลาด
ลึกลับมาก
ครั้งแรกกับคอลลาเจนจาก Nestle Health Science แล้วคอลลาเจนของ Nestle เป็นอย่างไร
เก่งลูก
ข้อ หนึ่ง Nestle Boost Collagen เลือกคอลลาเจนคุณภาพคือ Verisol ซึ่งได้เลือกสรรแล้วว่าเป็นวัตถุดิบที่ดีให้กับผู้บริโภคค่ะ
ใส่ซอสนะล่าสุดเด็กอะใส่ซอสซอสไม่ไก่ทอดเลยโอ้
ข้อ สอง ไม่ได้มีเพียงคอลลาเจนอย่างเดียว แต่ในหนึ่งแก้วจะมีคอลลาเจนโปรตีน
อื้อหือ
และวิตามินแร่ธาตุยี่สิบชนิด
หน้าสดเต็มเต็มเลยแล้ว
ไปออกไปนั่งข้างนอกแป๊บเดียวมันกลับมาคิดดู
ต้องการร้อน
บอกตัวเองไม่ต้องเสียใจ กับคนที่มันไม่เคยจะห่วงใย ว่าเราจะเป็นจะตายไม่เคยสน เก็บอาการเอาไว้ข้างใน ไม่ให้ใครรู้ว่าใจมันร้อนรน
อะไร
เหมือนคนไม่มี
ยิ้มอะไร
เบียร์เมิร์ดไง
วิญญา
ฮะ
ณ
เบียร์เมิร์ดได้กินนิดเดียวเอง
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคย
เออที่ไหนก็ไม่รู้ใส่ มาซักด้วย
รวมรวมหมดแล้วนะ
จางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ
ที่มันมันไม่ได้ตัดตรงนี้นะมันตัดจากข้างล่างมา
แผล
ดูนี่ไม่เกรงใจรอยซักเลยนะ
ในใจ เธอ
ไม่ได้สักยันกยอ
ลึ ก
เขาตัดลายลายกยอข้างใน
เพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึง ตาย อีกไม่นานก็ชิน น้ำในตา
ใส่ใส่
หยดไหล
ไม่อยู่
วันใด บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็งพอ
ตอนที่เจ้าจะทำอะไรเสร็จก็แบบนี้ใช่ไหม ตอนที่ผมไปงานหนังเลย
แล้วก็น่าจะเมาเมาแล้วก็ทำแล้วก็
บอกตัวเองต้องอยู่ให้ไหว
เข้ามา อาบน้ำ
แม้ต้องเดินคนเดียวตลอดไป
ไม่เพียงแค่เรื่องสีขาว
ไม่เป็นไรก็แค่รับตัวเอง
นะ นะ สีอะไร
ไม่เดี๋ยวก่อน
ขาดนี่หน่อยอ่ะพี่
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกิน
เฮ้ยขาได้มันไม่เห็นกางเกงในดอก
มัน
ฉัน
มันเป็นใหญ่ๆ
มัน
ความเจ็บเหล่านั้น
อยู่ ใส่เสื้อแขนยาวคลุมมันก็ไม่เห็นดอก
ไม่เคยจาง
ถ้าคนไม่สังเกต
ฉันต้องอยู่ให้ไหว
โอเกินไปพอให้แห้งแล้วมันก็ดูมัน
ต้องเดินต่อไปแม้ไม่มี
เอาทิ้งเลย
ไม่เป็นไรหรอกเอาไว้ใส่เล่นก็ได้
เธอ แผล
เออ
ในใจ
ใส่ไปไหนก็
มัน ร่วมแบบนี้ประหยัดกระเทย
จะ ลึกเพียงใด
เดี๋ยวเรื่องมันประหยัดเลย
เจ็บแต่ไม่ถึง
นะแต่ว่าจะไม่
ตาย อีกไม่นานก็ชิน
เอาเดี๋ยว เดี๋ยว
น้ำในตา ไหลวันไหน
กูไม่ไปไหน
บอกตัวเองให้
โอ้โห
จำ
ทำท่าต่อยเลยนะ
อย่าไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็ง พอ
ตาเสื้อแล้วมาตกเลย
เดี๋ยวเราเรียก
จะลูกตาไม่นอน
เพื่อปากค่ะ
ได้เลย
อุ้ย
อาบน้ำอีกรอบเหรออย่าบอกน้ำว่าเหงื่อ ฮะ อย่าบอกน้ำว่าเหงื่อ
แม้ว่าความเจ็บช้ำจะกัดกินฉันความเจ็บเหล่านั้นไม่เคยจางฉันต้องอยู่ให้ไหวต้องเดินต่อไปแม้ไม่มีเธอ
ของใครเนี่ยแก้ว ตัวไหนของเจ้าหมดเนี่ย ตัวไหน เอาใส่นั่นตัวไหน
แผล ในใจ จะ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึง
เก่าได้
ตาย
แล้วมันเป็นอย่างนี้ต้องสลับอ่ะ
อีกไม่นานก็ชิน
ก็ใส่อย่างนี้ไปเลย เนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้แค่เสื้อผ้าผมซักเสื้อผ้าไม่สลับกัน
น้ำในตา
นะ
หยุดไหล วันใด
เอาละ
บอกตัวเองให้จำ อย่าไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็งแพ้ ในใจ จะ ลึกเพียงใด เจ็บแต่ไม่ถึง
เอาไปเลยห้องไม่เหลืออยู่ใน
ตาย
ใช่
อีกไม่นานก็ชิน
จานตีน้องทำไม
น้ำในตา หยุดไหล วันใด บอกตัวเองให้จำ
อะไรเอากล้องไว้เนี่ย
จะไปรักกับใครแต่ใจของเราไม่เข้มแข็ง
อืม หลอกว่า
ไอ้ห้องนี่
เราไปจับ
อืม
หนูเอา
อืม นี่ครับ สบู่ เนี่ยทิ้งขยะเนี่ย เวลาใส่เนี่ยเสื้ออะไรเนี่ย
เอาต้นบอลเอาโทรศัพท์ไป
แล้วนี่หมวกอะไรทิ้งไว้เนี่ย
หมวกได้หมวกโอ้ยหยับเลยอะไรด้วย
ซักแล้วเหรอ
ซักแล้วกำลังจะเอาไปนู่นไงเดี๋ยวเตรียมไว้กัน
แล้ว อันนี้หล่นใช่ไหมเนี่ยซักแล้ว
อันนั้นหลดแล้ว ตาล